สอง
เจ้าบ่ต้องสั่งดอก มันบ่สั่งมันบ่อันนั้นดอกเจ้าบ่ต้องคิด
บ่ต้องคิดจังไดเนาะ
อ้าว
อยู่ปานหากิน
เด้อพี่น้องบัดนี้ ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สด14 กุมภาครับ มีใครเข้ามาไปเนาะ บ่ได้เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ รับชมจากไสก็คอมเมนต์มาบอกกันเนี่ย
น้องแบนเบิด นาว นั่งพอใส่ได้บ่ เขาไปเอาสายชาร์จให้พ่อนะลูก
ไลฟ์สด 14 กุมภาครับ
เข้าเบิดนะ
มีใครเข้ามาไปเนาะ บ่ได้เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ รับชมจากไสก็คอมเมนต์มาบอกกันเนี่ย
แม่น
เห็นไหม
เบิ่งในห้องคันบ่อยู่ในห้องก็อยู่หลังตู้อยู่รอตู้ล่ะลูก อยู่หัวนอนพ่อน่ะเอออยู่หัวนอนอยู่มันมีอยู่กับ power bank
ไอ้
เอา power bank มานำก็ได้
บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำบ่
หึ
อ่านคอมเมนต์ อันวาเลนไทน์พากันเฮ็ดหยังน้อครับพี่น้อง อย่าง FC ตอนโดนครับได้มาไลฟ์สดมื้อนี้เฮาก็ มีปาร์ตี้กัน เล็กน้อยนะครับ นี่ครับ มีสาวมาจากหนองคายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแก้วตาพาเลาะโอ้ยเหลื่อมหน้าผาขนาดน้ำมันยุบยืม
คุณตา
<laughs> มาเด้อกินแมงจีซอนทุกคน
เก่งกี่ซ้อนครับ
จีซอนจีซอน
ไลฟ์สด ทานเฮ็ดหยัง
ปิ้งปีกไก่ย่างปีกไก่
ปิ้งย่างปีกไก่นะครับมื้อนี้ เอาคือมีน้ำหมกตูมพร้อม
บ่น้ำส้มเด้
น้ำส้มบ่
แม่น
ว่า
ว่ามันกินน้ำบักตูม
บ่น้ำส้มคือ
โอ้บ่าววุฒิเฮ็ดหยังมาบ่าววุฒิ กินแมงจีซ้อนนึงกันบ่
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
ซุ่มแซวซุ่มแซว
มันแซวนะครับมื้อแลง วันวาเลนไทน์บ่ได้ไปไต่หนูหรอกครับพี่น้องกินแมงจีซ้อน
ไต่กบนี่มีเสียงกบเสียงเขียดพร้อม
น้องเต๋ามาเหรียญน้ำ นี่ น้องเพิ่นมาเหรียญน้ำครับ
ครับ
ฝากติดตามน้องเพิ่นแหน่พี่น้อง
ครับ
แก้วตาพาเลาะผู้ใดเคยเบิ่งบ่
นะ
มีคน
คุณบ่
คุ้นๆบ่ครับ
คุณบ่คุณบ่พี่น้องเบิ่งว่า
จิ้มแซ่นี่แซ่บ
อ้าวแม่นบ่มันกินกับอันนี้บ่
แซ่บ
ทางว่า
คุณบ่
แซ่บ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 
แก้วตาพาเลาะชื่อช่องครับ เข้าไปค้นหาเบิ่ง
แม่น
พิมพ์คำว่าแก้วตาพาเลาะ
เลาะทั่วทีปทั่วแดน
เข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นเข้าไปกดติดตามเพิ่นให้แหน่ ไอ้ กิจกรรม adventure อิหยังแล้วก็การเดินทางในสปป.ลาวเนาะน้องหลานเนาะ
นะ
แม่นละไอ้
เพิ่นลุยคักกว่าพวกผมอีกพี่น้องลุย
มา
โอ้เก่งเก่ง
คัก เก่งเก่งเก่ง
ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า <laughs> กินก่อนตอนนี้สิบ่ทันไอ้วุฒิแล้ว
เนอะ
แมงจีซอน
มันกี่ซ้อนครับ
สบายดีหนูคำผางบ่าวมาร์ท
สวัสดีครับสวัสดี
พระมหาทวนทุธิ ธีรศักดิ์โสดดวงสวัสดีครับสบายดี
38เอา40
ติดตามให้ทุกคนเด้อขอบคุณครับฝากติดตามน้องแก้วตาเพิ่นน้ำแน่นะครับ
ขอบคุณค่
ครับ
แก้วตาพาเลาะค้นหาแล้วครับพิมพ์ค้นหาเบิ่ง
ะ อืม
เพิ่นก็สิเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตชนบทลาวคือกันเนาะแก้วตา
แม่นอ้าย
แล้วก็การ
ออก การท่องเที่ยวของลาว
เดินทางของสปป.
ท่องเที่ยว
หลายหลายรูปแบบค่ะ
ลาว
บางเทื่อก็มีเดินป่าปีนเขาก็มีค่ะทุกคน
เออ
<laughs>
โอ้ ไม่ปิ้งทาง
โอ้ FCI มาแล้วเนี่ยอนุคงคำสวัสดีบ่าวมัดน้องคำผางบ่าวอ้วนออกไปเลาะแก้วตาขาเลาะเอ้า
เว้ย อะไร
สวัสดีค่ะ
สิปิ้งเหรอ
แก้วตาพาเลาะนะครับบ่แม่นขาเลาะ
เออไอ้สิปิ้ง เออ นั่งไปนั่ง
Happy Valentine ครับ
เบียร์มาเล่นไทยเลย
กดติดตามน้องแล้วครับ FC ลำปางคนเดิม
เอา
ขอบคุณค่ะ
แล้วคอมเมนต์ได้ตลอดเลยครับ
เงียบพอ นี่ คอมเมนต์เอา
พี่แจ๊คบอกว่า
ไทยเลย
สาวแก้วตาบอกไปออกทัวร์กับบ่าวผู้ไทยดำ
ไทย เออถามด้วย
สาวคำม่วนบ่น้อเอา
ไป
เร็ว
ตอบไปนะ
เร็วๆนี่ค่ะทุกคนเร็วๆนี่สิพาไปแบบลุย adventure
อืม
เราไอแขกผู้ไทยดำโทรมาเมื่อวานนี่เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าค่ะทุกคน แก้วตาจิ กินกระดูกแหนกระดูกกัน <laughs> แซ่บ
เห็นกระดูก
มีแนวต้อนรับเพิ่น ส่ำนี้ล่ะครับเฮา แล้วก็มี
ต้มปลาเนาะ
ต้มปลา
ต้มปลาคอใหญ่
ต้มปลาคอใหญ่นำแล้วก็
ใส่ไข่มดแดงแล้วกับดอกผักติ้ว
ดอกผักติ้วแม่นๆแล้วก็สิมีหมูย่างอีกเฮาบ่ทันได้ย่างอยู่เพราะว่าไฟเฮามันตอนนี้ไฟเตา
แม่น
ให้หอนนึงเนาะ
เฮามันเตาบ่เพียงพอ
ไผบ่ค่อยกล้าปานใด <laughs> เพราะว่าอันบล็อกมันสูงเนาะดินบล็อกมันสูง
เออ มันบอกมันสูงเนาะ
แม่นไผบ่ค่อยกล้า
มันร้อนอยู่ดอกมันเริ่มแห้งขึ้นแล้วเพราะว่าเติมถ่านเข้าไปแล้ว นะขอบคุณครับ
แซ่บแซ่บ อันนี้เป็นกับแกล้มออเดิร์ฟเฮาก่อน
ปาน
ติดตามตลอดแม้ไปอยู่มาเลเซียโอ้ขอบคุณครับ
อืม
อยู่มาเลเซีย
เพิ่นไปเฮ็ดงานบ่อ้าย
หลวงบ่รู้ว่าคือกันเพราะว่า
อืม
เลาใช้ อั่นพระมหาแหม
อืม
เพิ่นน่าจะเป็นพระอาจารย์นะ
อืม
คนเบิ่งจะคนในวัดนั่นเลย
พระมหาตวงสุทธิ มหา
ว่าสี่
45
ว่า 4,000บ่
อืม
4,500 คน
อืม
ฮะ
4,500 คน
4,500 คน
45 คน <laughs> บอกหลายไปก่อน
4,500,000 คน
4,500 คน
เอาผักมากิน
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอก
กินถ่าเดี๋ยว จะมีย่าง หมูมาอีก
อืม
ย่างหมูมาเติมครับ
ครับ
ครับแกงปลาคอ
อังเนาะ
แม่นเอ้ยป่าแล้วสิตำถั่ว
อืมครับ
ตำยัง
ตำมะถั่ว
ตำทั่วบ่
เออเรากำลังตำถั่ว แซ่บ
สัญญาณเน็ตดีบ่
ดีเด้ บ่สะดุดนะ
บ่สะดุดบ่
จะถามว่าจักโมงเฮ้อมันเนี่ย
คำและอ้ายลงทางทุกทีทั่วแดน
อืม
<laughs> ว่าสิมาบ่ฮอดแต่มาฮอดก่อนอันไอ้มาร์กอีก
อืม
ผมง่วงว่า ต้องปักหมุดไว้เพราะว่าเฮ้ย
อย่าแต่มาบ่ฮอดเนาะ
อืม แต่ก่อนนี่ในวันว่ากันปักหมุดมานี่มันบ่ฮอดเด้นั่นดอก
มันสิพา
แม่นบ่
แม่น GPS มันสิพาอ้อมเข้าไปพูนหมู่บ้านพุ่นแล้วอ้อมมาทางแดงแล้วมาเข้าน่ะปากทางบ้านได้
อืม อืม ก็ยังงงว่าฮอดทางนี้แหม
แต่ มาทางนี้บ่
<laughs> แกตามมาทางนี้ก็งงคือกัน
แต่ก่อนต้องมาทางบุญเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังหรอกครับเห็นขวดเบียร์บ่เป็นหยังเฮาบ่โชว์ยี่ห้อครับบ่เป็นหยังดอก
น้ำปานะ
อืม
น้ำปานะ
หอมปากหอมคอ
มันบ่เห็นยี่ห้อเขาบ่รู้หรอก
อืม อืม
แซ่บแซ่บ อันนี้เอาไว้ให้น้องเมียว
อืม
กินได้อยู่มั้งเนาะ
ได้ได้ได้
น้องเมียว
สวัสดีหลาน Tawen เฮ็ดหยังกินกันน้อ วันแห่งความรักขอให้มีความสุขหลายเด้อล่ะ
ครับ
สาวแก้วตาต้องไปหาเขยลาวอีกคน
อืม
บ่าวนิพนธ์โคกหนองนาบ่
อืม
แก้วตาไปหาเราแม่นบ่
งานบ่
ยังบ่เคย
บ่
ยังบ่เคยไปโคกหนองนา
อืม
อืม
มีแต่โคกหลังบ้านเดียว
มีแต่โคกอันนี้ก่อนค่ะทุกคน
โคกหลังบ้าน โคกนอกบ้าน
โคกผีปราสาท
ใกล้วัดนะครับเงี้ยนบาววุฒเนี่ย
โคกผีปลอก
ใกล้วัด วันนี้จัดงานวาเลนไทน์ใกล้วัด
เด้ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าโคกผีปลอกบ่เพิ่นเว้าคำนี้บ่ทางเนี่ย
อาจจะไปนั่ง
พี่ปอบพี่ปอบบ่
เดี๋ยวสะทางนี้ทำไม
โคกผีปราสาทแหม โคกผีโคกผีปราสาท
บ่ฮู้ได้
ยัง
กินได้
ทางบ้านเพิ่นเว้าว่าโคกผีปลอก ทางบ้านบุรีรัมย์เพิ่นน่ะ
อืม
ปิ้นปิ้นนะขึ้นมาแล้วก็เอาตัวดำมาลง เออ
พวกพี่ปลาหลอก
ผีปลาหลอก โคกผีหลอก โคกผีปลาหลอก
รุ่นคนเริ่มเข้ามาหลายไป
6,100 คนแล้ว
โอ้6,000
6,100 คนดู
แซ่บขนาดเยิ้มๆเลยปากตอนนี้ กินแบบว่าอายใครได้ตอนนี้ แซ่บแซ่บ หิว
มื้อนี้ มีแขกพิเศษครับ ว่าปกติเราสิอยู่กัน3-4คนเด้
แม่น
มื้อนี้มีแขก พิเศษเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับน้องสาวเพิ่น พอดีเพิ่นมา เช่าอยู่ใกล้ๆเรานี่ห่างกันประมาณ50กิโลเนาะ เพิ่นเลยถือ
วาเลนไทน์เหงา
วาเลนไทน์เพิ่นเหงา
เพิ่นเหงาว่าซั่น
คนบ่มีคู่เป็นจั่งซั้นล่ะครับ เพิ่นก็เลย มาเล่นนำมากินข้าวแลงซุมกันนะครับ
มันก็เดินทางมันก็เดินทางได้ผู้เดียวเด้
เก่งเก่งเก่งยอมรับเก่งอีหลี
ไปบ่มีครูเด้เพิ่นแบบมีแต่อ้ายแต่น้อง เพิ่นสิบ่หาครูเดินทางอยู่บ่ฮะ
FC บ่าวมาด FC ผม FC หรือ FC น้องคำผางนะครับไปฝากไปกดติดตามเพิ่นแหน่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไปติดตามน้องหลาเพิ่นนะช่อง แก้วตาพาเลาะ
พา
เลาะคัก
พาเลาะพาลุยเลาะ
แก้วตาพาเลาะนะครับพ่อพันธุ์สระอา อันนี้ก็ คำผาง อิหยังเกาะ
สาวหน้าที่
คำผางสาวนาฮีบ่ชื่อช่อง
แม่น
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ผู้ติดตามเพิ่นก็
1,400ออกเนาะ
ผู้ติดตามผ่านแล้วเวลาถึงยัง
เครื่องแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเนาะ
แม่นอีก
เวลา 4,000 ชั่วโมงนี่ใกล้ครบแล้วนะครับ ฝากเขาไปกดติดตามน้องคำผางนำแล้วก็ ไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นแหน่ให้เวลาเพิ่นฮอดถ้าช่วงนี้อาจสิห่างๆจักหน่อยบ่ได้ลงเพราะว่า
อันอยู่
ท้องแก่อยู่นะครับคาน้องอยู่ก็ จักหน่อยพู้นล่ะให้แข็งแรงดีจั่งค่อยสิได้ลงคลิปต่อ จั่งสิได้ถ่ายทอดเรื่องราว วิถีชีวิตให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งช่องแก้วตาเพิ่นท่าก็ได้ เพราะว่า
อืม
เพิ่นลั่นคลิปแทบทุกมื้อเลยครับเพิ่นเดินทางดูคักอีหลี
เออเออ
ยอมรับเลยมันคัก ผมกับบ่าวมาดสิออกเร็วๆนี่ครับสิออกเดินทางเร็วๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิมื้อใดเนาะ
บ่าววุฒิกับบ่าวมาดออกลุยเมื่อไรครับเพิ่นว่า
จะบ่รู้แต่สิมื้อใด
เร็วๆนี่ล่ะครับเพราะว่า
เรื่องนี้ล่ะ
ผมรอคำตอบจาก FC อีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่นสิร่วมเดินทางแต่ว่าตอนนี้ก็มีน้องแก้วตาเพิ่นสิออกทริปนำพวกผมคือกัน เร็วๆนี่ล่ะครับ
เร็วนี่ล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมรอคำตอบจาก
เนาะ
FC จากกรุงเทพเนาะ
FC แม่นๆครับ
เพิ่นสิเดินทางร่วมกันกับผมไปนะครับเพราะว่า เพิ่นอยากไปเที่ยวอยากไปเลาะนำ
ไปเที่ยวนำแม่น
ก็เลยต้องรอเพิ่นก่อนครับแต่บ่รู้ว่ามื้อใดรอช่วงนี้ก็รอคำตอบอยู่
ต้องรอเพิ่น พา FC ไปเที่ยวนะครับเพิ่นอยากไปนำอยากเห็น
สวัสดีทีมงานทุกคนครับออกคลิปเรื่อยๆเด้อครับ ครับผมช่วงนี้เบิ่งคลิปน้องแก้วตาท่า <laughs> เพิ่นลั่นคลิปดูช่วงนี้
กินปากมันเงียบๆแล้ว
66ท่านตอนนี้ ลุงวิโรจน์ทำไมลุงวิโรจน์
บ้านเห็นนะ
ฮะ
บ้านเห็น
โอ้ลุงวิโรจน์ไปใช้สเกาขึ้น นั่น แป้นพันแท้
บ้านเห็นอยู่
พวกหนังนาบัวดิ
ของมาในคน แปลเสืออะไรคนบาจะคนกวงหน้าบอ
เดี๋ยวลองออกกล่อง
เจ้าตาเอาอันนี้ลงเดี๋ยวจะไปเอาในห้อง
เดี๋ยว
มันจะ อันนี้เอาว่างได้ก็ได้เดี๋ยวมันไต่เดี๋ยวมันยางมันเอาลง
ยัง
สูงบ่บัดเนี่ย
ลุงไว้เสียงถึงสมบัติล่ะ
ถึง
ที่ตก
บ่ตก
แม่นกันไล่พันกล้องมันอันนี้อยู่
เพราะว่าไหลพันกล่อง
ไล่พันกล้องมันเสียงมันเข่าอยู่
มันคือโทรศัพท์เนี่ย
ไล่พันมือถือนี่
มันดูดเสียงดี การมือถือนี่บ่ได้ยินดอก
กินแบบบ่อายเลยตัว
เอาลุยลุยลุยตามสบาย เห็นบ่ เสียงดีแล้วก็บ่ เห็นภาพมุมสูงเนาะ
บ้านอันนี้ ได้ได้ ได้ แก้วตากับที่เอาบรรยากาศก็เอาตั้งไว้แถวนั้นก็ได้
อ๋อเป็น
ตั้งมุมถ่ายเอาบรรยากาศเอาไปใส่เพลงอะไรอย่างคือจริงๆนะ
ค่ะไทยเลย
เนาะ
เดี๋ยวไว้ไทยตอนกินข้าว
จังหน้าที่เหรอ
เดี๋ยว ลุงมีโหลดมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เพื่อนพันแท้นะครับ ลุงวิโรจน์
น้องแก้วเปลี่ยนเป็นน้องแก้วตาขาลุยดีกว่าครับ
มาเด้อครับพี่น้องผู้ใด อยู่ไก่ยังทันเด้อ พี่น้องค่ายเป็นกลุ่มว่าจะมาหอดดอก
แค่หน้าปากซอยวะ หลง หลงกัน
ไม่ได้ป่าไปเลย
ถ้าเขาไปต้มอยู่ในบ้านมันบ่ทันใจแล้วอะ
มันเต่ามันหน่อยไหมมันบ่ฮ้อนแห้งปานใด
แม่นเพราะว่ามันใส่ถ่านได้หน่อยเดียว
จังหน้าที่เหรอไอ้วุฒิ
มันบ่ขึ้นเด้ของอ้ายมันต้องขึ้นเบิ่งเครื่องมัด ของอ้ายมันบ่ขึ้น
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว เอาขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องเอา ค่อยเล่าเบิ่งในคลิปนะครับ ช่องแก้วตาแน่ช่องบาวุฒแน่ ช่องผมแน่นะครับเอา เดี๋ยวค่อยพอกันไหมนะครับ พี่น้องเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้าไป